สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรินทิพย์ตุ้ยดีครูกิ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรินยาภูขัดแก้วครูเอียค่ะ
เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการสองครูเล่าเรื่องค่ะ ครูเอียคะ แล้ววันนี้เราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปไหนกันดีคะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวยังโรงเรียนเซนต์มารีอาลำปางจังหวัดลำปางค่ะ
อืม แล้วโรงเรียนเซนต์มารีอาลำปางอะค่ะ มีความเป็นมาอย่างไรคะครูเอีย
ได้ค่ะ โรงเรียนเซนต์มารีอาลำปางตั้งอยู่เลขที่ สองสี่เจ็ด หมู่ หก ตำบลวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางค่ะ บริหารงานโดยท่านประธานกฤชพร ควรประเสริฐ และบอสคมธนูควรประเสริฐค่ะ
แถมโรงเรียนของเรานะคะ ยังมีโรงเรียนในเครืออีกตั้งหกโรงเรียนนะคะครูเอีย
หกโรงเรียนเลยเหรอคะครูกิ๊ก
ใช่ค่ะ
โอ้โห แบบนี้ท่านผู้ชมก็อยากรู้แล้วครูเอียก็อยากรู้เข้าไปอีกค่ะ มีโรงเรียนไหนบ้างคะครูกิ๊ก
ได้เลยค่ะ ก็จะมีนะคะ หนึ่ง วิทยาลัยเทคโนโลยีพะเยา จังหวัดพะเยา สอง โรงเรียนเซนต์มารีอาชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ สาม โรงเรียนเซนต์มารีอาแม่สวย จังหวัดเชียงราย สี่ โรงเรียนเซนต์มารีอาเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ห้า วิทยาลัยเทคโนโลยีเซนต์นีโอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ หก โรงเรียนเซนต์มารีอามีนบุรี กรุงเทพมหานคร และ เจ็ด โรงเรียนของเรานี่เองค่ะ โรงเรียนเซนต์มารีอาลำปาง จังหวัดลำปางค่ะ แล้วในด้านการเรียนการสอนล่ะคะครูเอีย โรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอนแบบไหนคะ
โรงเรียนของเราเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลค่ะ จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ ปรัชญาของโรงเรียนคุณธรรมนำวิชาการค่ะ อัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรมเด่นเน้นทักษะภาษาพัฒนาวิชาการค่ะ ในส่วนอัตลักษณ์ของเรายิ้มสวยไหว้งามตามมารยาทล้านนาค่ะ
แล้วหลักสูตรของทางโรงเรียนล่ะคะครูเอีย
ค่ะ โรงเรียนของเราในระดับอนุบาล จัดการเรียนการสอนโดยเน้นกิจกรรมทั้ง หก หลักค่ะ ในระดับประถมศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ ตามหลักสูตรแกนกลางทั้ง แปด กลุ่มสาระค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีการเสริมทักษะด้านภาษา ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ โดยครูชาวต่างชาติค่ะ ในนามผู้บริหารคณะครู โรงเรียนเซนต์มารีอาลำปาง ขอขอบพระคุณผู้ปกครองที่ให้ความไว้วางใจกับทางโรงเรียนเสมอมาค่ะ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของโรงเรียนเซนต์มารีอาลำปาง โรงเรียนเซนต์มารีอาลำปางยินดีต้อนรับค่ะ
โรงเรียนเซนต์มารีอาลำปาง ยินดีต้อนรับค่ะ